สำหรับคนที่หา Benz GLA 200 นะครับ ผมอยากแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับ Benz GLA 200 AMG นะครับ ปี 2024 นะครับ รายละเอียดสวยงามแค่ไหนนะครับ มาชมไปพร้อมๆกันได้เลยครับ เริ่มจากด้านหน้าเจ้าคันนี้นะครับ กระจังหน้านะครับจะดีไซน์เป็นแบบ Diamond Grille นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตาเบนซ์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ดูหรูหรามากๆเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Projector LED High Performance นะครับ ก็จะมีความสวยงามแล้วก็ได้ในเรื่องของสมรรถนะไฟหน้านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ 6 จุดนะครับ แล้วดีไซน์กันชนด้านหน้าเนี่ยครับดูสปอร์ตมากๆเลยครับ มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างเจ้าคันนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็ก AMG นะครับ ขนาด 19 นิ้วแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ส่วนกระจกมองข้ามมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ของด้านข้างเนี่ยมือจับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็มี keyless มาให้ด้วยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังคันนี้มาพร้อมกับดีไซน์ไฟใหม่แบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มีไฟ ดวงที่ 3 นะครับ มาพร้อมกับออปชันด้านหลังนะครับ จะเป็นเซ็นเซอร์ด้วยกัน 6 จุดนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ แล้วปลายท่อคู่จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับ โอเค มาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายเปิดมาก็ กว้างขวางนะครับ มีที่บังสัมภาระนะครับ ด้านล่างก็จะมีเป็นชุดอุปกรณ์นะครับ มาให้แบบนี้เลยนะครับ อยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะครับ โอเค สามารถปิดฝาท้ายได้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้าง เปิดมาเราจะพบกับ พวงมาลัย multifunction นะครับ คันนี้มี cruise control นะครับ มี paddle shift นะครับ พวงมาลัย AMG ท้ายตัดแบบนี้ดูสวยงามลงตัวนะครับ หน้าจอคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอ Full Digital Design ใหม่นะครับ เป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ คันนี้มีไฟ Ambient Light ภายในนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ เบาะนะครับ เบาะเป็นเบาะ Alcantara นะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ มี Memory Seat นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะดีไซน์เป็นแบบ Carbon Kevlar นะครับ เดิน Stitching สีแดงตรงนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านท้ายภายในห้องโดยสารแถวหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ Legroom headroom ผมว่าเหลือเยอะมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่หา GLA อยู่ไม่อยากให้พลาดคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับ Benz GLA 200 AMG นะครับ ปี 2024 มาพร้อมกับเลขไมล์เพียง 17,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ กับค่าตัวนะครับ ผมบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้เป็นเจ้าของรถเบนซ์ GLA สวยๆ แบบนี้นะครับ เลขไมล์น้อยๆ แบบนี้ ผมว่าคุ้มมากๆเลยครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้นะครับ กดติดตามช่องทางของเราไว้นะครับ ผมจะลงรถสวยๆแบบนี้นะครับ ทุกอาทิตย์เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปทางออนไลน์ของเรามานะครับ แล้วอยากได้โปรโมชั่นเคลือบแก้วสุดพิเศษนะครับ แจ้งได้เลยนะครับว่ามาจากช่องทางออนไลน์นะครับ ดูจากคลิปเซลลิสมาก็ได้ครับ จะได้โปรโมชั่นเคลือบแก้วสุดพิเศษนะครับสำหรับวันนี้นะครับเซลลิสลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ